เดินทางไป เที่ยวตามพ่อ เที่ยวตามพ่อ เที่ยวตาม
ช่วงที่สอง ช่วง
เราจะไป
ภารกิจตามรอย
เที่ยวตามพ่อ
สนับสนุนโดย All New Honda บี อาร์ วี ให้ความกล้าพาชีวิตไปให้สุด
โอ้คุณลุงคะและนี่ก็คือป่าชายเลนที่คุณลุงพูดถึงแล้วคุณลุงบอกว่าพาพลอยมาที่นี่เนี่ยพลอยพอเข้ามาถึงที่นี่แล้วรู้สึกแบบ นี่คือความร่วมมือ
ความร่วมมือของชุมชน
ของชุมชน ที่คุณลุงบอกว่าห้าตำบลใช่ไหมคะที่
ห้าตำบลเนี้ยแต่นี่ก็คือส่วน
ช่วยกันดูแลตรงนี้
คือคือส่วนหนึ่งของตำบลเนินข้อฮะ
ค่ะ
นี่อันเนี้ย อ่าแล้วแต่ตำบล ในตำบลเนินข้อเนี่ยเขาก็มีแต่งตั้งคณะกรรมการเป็นตัวแทนของเขาเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการของเครือข่ายลุ่มน้ำ
ค่ะ อื มค่ะ
เพื่อจะดูแลอะไรก็จะได้คุยกันอะไร อะไรตรงไหนมันไงคงจะมาช่วยกันแก้ปัญหายังไงก็
ค่ะ
เราจะทำงานที่ซอติดกันให้หมดคือว่า
อืม
เราจะไม่อยู่กันแค่ห้าตำบลต่อไปก็จะขยายไปอีก ตำบลข้างเคียงไปเรื่อยๆนะ
เออ คือเข้ามาที่นี่เนี่ยเราเรารู้สึกถึงพลังของความสามัคคีเลยเพราะว่าถ้าไม่ได้ความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนเนี่ย ก็ก็คือนี่คือการพลิกฟื้นแล้วก็คืนป่าขึ้นมาเลยเพราะเมื่อสักครู่ที่เราได้เดินคุยกันคุณลุงบอกว่า
ใช่ นะ
ป่าเนี่ยที่แรกพลอยเข้ามาคือป่านี่คือ เสียหายไปแล้วป่าเสื่อมโทรมไปเยอะแล้วแล้วก็ต้นไม้นี่คือระดับไล่ๆกับตัวเราเองใช่ไหมคะถ้าเราเดินมานี่
คือป่าเนี้ย คือเรา เพราะเราเราฟื้นฟูขึ้นมาระยะสิบปียี่สิบปีกันเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เริ่มเห็นว่าโอ้ป่าชายเลนนี่มีความสำคัญ มันมีอะไรแก่ ปากท้องของมนุษย์และของชุมชนต่างๆนะครับ
ใช่ วันนี้เท่าที่พลอยเข้ามาเนี่ยคืออากาศตรงนี้จะเย็นสบาย แล้วก็รู้สึกถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติของที่นี่มากๆ
อ่าอ่า
หลังจากที่เอ่อชาวบ้านชุมชนทุกๆคนเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ
แล้วก็ น้อมนำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลย
ตรงตรงตรงนี้นะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณ
ครับ ครับสวัสดี
คุณลุงเฉลิมชัยมากๆเลยนะคะที่วันนี้พาพลอยมาเที่ยวชมป่าชายเลน
ครับ
แล้วก็
ครับ
รวมทั้งวันนี้เนี่ยได้ เห็นธรรมชาติแบบนี้รู้สึกแบบชื่นใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
ถึงความสามัคคีของพี่ๆน้องๆในชุมชนนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาค่ะกับช่วงตามอัธยาศัยค่ะ
เที่ยวตามพ่อ